สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการสร้างวินัยในตนเองให้กับเด็กปฐมวัย จากที่เราได้ทราบไปแล้วว่ามีปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่อการสร้างวินัยในตนเองให้กับเด็กนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงพฤติกรรมที่เหมาะสมไม่เหมาะสมหรือปัจจัยอะไรที่ส่งผลจากภาพข่าวนะคะ มีข่าวข่าวหนึ่งค่ะ ค่อนข้างโด่งดังในโลกโซเชียลมาก และตามหน้าหนังสือพิมพ์เลย คือ มีเด็กสองคนนั่งเล่นกันอยู่ค่ะ แล้วทะเลาะกัน คุณพ่อของเด็กคนที่ถูกรังแกเนี่ยก็เดินมา แล้วก็ทำร้ายเด็กอีกคนหนึ่งที่ตัวเองคิดว่ารังแกลูกตัวเองเนี่ย ทำร้ายแบบรุนแรงมากเลยนะคะ ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเลยค่ะ แล้วก็อุ้มลูกตัวเองกลับบ้าน โดยที่ไม่สนใจอะไรเลย เหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ สร้างความสะเทือนใจแก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมากเลย เดี๋ยวเราลองมาคุยกันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี้ยส่งผลอะไรอย่างไรกับใครบ้าง ส่งผลอันดับแรกเลย การส่งผลอันดับแรกเลยคือส่งผลต่อตัวเด็กที่ถูกทำร้าย ลองคิดดูนะคะ เล่นกันกับเพื่อนอยู่ดีๆทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติของเด็ก อยู่ๆผู้ใหญ่ก็เข้ามาทำร้ายโดยที่ไม่ถามเหตุผลอะไรเลย อันนี้ส่งผลต่อด้านจิตใจแน่นอนเลยค่ะ ด้านร่างกายก็เจ็บตัวเข้าโรงพยาบาลไปแล้วใช่ไหมคะ ด้านจิตใจเด็กคนนี้จะต้องคิดว่า อ๋อ เป็นผู้ใหญ่ที่มีกำลังมากกว่า สามารถใช้กำลัง สามารถใช้อำนาจในการทำร้ายคนอื่นได้ ต่อมาค่ะ เด็กคนที่สองที่ได้รับผลกระทบโดยตรงเลยคือ ลูกของผู้ชายคนนี้แหละค่ะ ที่ ผู้ชายคนนี้พยายามเข้ามาปกป้องลูกของตัวเอง แต่ว่าลืมคิดไปค่ะว่าตัวเองก็กำลังแสดงแบบอย่างที่ไม่ดีให้กับลูกได้เหมือนกัน ลูกเนี่ยอาจจะคิดว่า อ๋อ วิธีการแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุดคือการทำร้าย การใช้กำลังเพื่อทำร้ายคนอื่น เด็กก็จะเลียนแบบและซึมซับ เนื่องจากที่เรารู้กันมาไงคะว่าเด็กอะ เลียนแบบพฤติกรรมพ่อแม่อยู่แล้ว โดยที่เขาไม่ทราบหรอกค่ะว่าพฤติกรรมเหล่านั้นน่ะเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี แต่เขารู้ว่าคนที่เขารักทำได้เนี่ย แสดงว่ามันต้องเป็นสิ่งที่ดีแน่ๆเลย เขาก็อาจจะจดจำและนำไปใช้ต่อไปในการแก้ปัญหาในอนาคต นะคะ ซึ่งถ้าเรามองโดยภาพรวมๆแล้วเนี่ย ปัจจัย หลักๆเลยที่ส่งผลในการสร้างวินัยในตนเองให้กับเด็กในเหตุการณ์นี้ก็คือปัจจัยจากพ่อแม่ค่ะ การเป็นแบบอย่างที่ดีตรงเนี้ย พลาดมากเลยค่ะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อเนี่ยไม่ได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกเลยนะคะ ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ ไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของตัวเองได้ ไม่มีเหตุผล และเราจะไปสอนลูกต่อยังไงล่ะคะว่าหนูจะต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองนะ หนูจะต้องไม่ทำร้ายคนอื่นนะ ทั้งๆที่เรากำลังจะทำให้ ลูกเห็นอยู่แบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวที่2กันเลยค่ะ เป็นอีกข่าวหนึ่งที่ค่อนข้างสะเทือนใจมากสำหรับผู้พบเห็นนะคะ พาดหัวข่าวไว้ว่าเด็กป.1 ลุมตืบเด็กอนุบาล ซึ่งข่าวนี้สะท้อนการใช้ความรุนแรงในสังคม เนื้อข่าวมีอยู่ว่าเด็กนักเรียนชั้นป.1 เองนะคะ ลุมทำร้ายเด็ก อนุบาล จนกระทั่งเข้าโรงพยาบาลเข้าห้อง ICU และพักรักษาตัวนานถึง 6 สัปดาห์เลยค่ะ จากข่าวนี้แค่ฟังแค่พาดหัวข่าวยังไม่ต้องอ่านรายละเอียดเลยนะคะ เราสามารถวิเคราะห์ได้เลยค่ะว่า ปัจจัยต่างๆที่ส่งผลให้เด็กป.1 เนี่ยทำร้ายเด็กอนุบาลเนี่ยคืออะไร จำได้ไหมคะ ข่าวที่แล้วที่เราบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นแบบอย่าง ในการใช้ความรุนแรงเนี่ยแหละค่ะ คือผลพวงจากการที่ผู้ใหญ่ใช้ความรุนแรงให้เด็กเห็น เด็กป.1 คนนี้อาจจะได้รับประสบการณ์การใช้ความรุนแรงในครอบครัว หรืออาจจะเห็นอาจจะไม่ต้องได้รับประสบการณ์หรอกค่ะ อาจจะเห็นว่ามีการใช้ความรุนแรงเหล่านี้เกิดขึ้น กับผู้ที่มีอำนาจมากกว่าใช้กับผู้ที่มีอำนาจน้อยกว่า เห็นไหมเขาไม่เลือกไปใช้กับพี่ป.6 ค่ะ เขาเลือกไปใช้กับน้องอนุบาล แต่เด็กอะเราก็ไปโทษว่าเด็กผิด 100% ก็ยังไม่ได้ เพราะเราก็ยังไม่ทราบสาเหตุความเป็นมาความเป็นไป อันนี้เราวิเคราะห์จากข่าวภาพรวมๆก่อนนะคะ ว่าเด็กอาจจะเกิดพฤติกรรมการเลียนแบบจากผู้ใหญ่ค่ะ ที่เคยใช้ความรุนแรงในครอบครัว ครูปอนเคยบอกแล้วค่ะ ว่าเด็กเขายังไม่ทราบหรอกว่า พฤติกรรมเหล่านี้คือสิ่งที่ดีหรือไม่ดี เขาไม่ได้คิดหรอกค่ะตอนทำว่ามันจะส่งผลอะไรกับเด็กอนุบาลน้องอนุบาลคนนี้บ้าง ไม่คิดหรอกว่าน้องอนุบาลจะต้องเข้ารักษาตัวในห้อง ICU นานขนาดนี้อาจจะส่งผล ต่อร่างกายต่อสภาพจิตใจหรือต่อสมองหรืออะไรก็ตามกับเด็กอนุบาลคนนี้ณตอนนั้นไม่คิดเลย คิดแต่ว่าเราอยากทำเพราะเราเคยเห็นก็เป็นไปได้นะคะ จากกรณีข่าวทั้งสองข่าวนะคะ ที่เราได้ฟังกันไปเนี่ย เราจะเห็นว่าเด็กขาดวินัยในตนเองค่ะ ถึงได้แสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม พฤติกรรมที่รุนแรงเหล่านั้นออกมานะคะ และมีปัจจัยอะไรล่ะคะ ที่ส่งผลต่อการสร้างวินัยให้กับเด็กเนี่ยทำให้เด็กขาดวินัยแบบนี้ปัจจัยแรกเลยค่ะ ที่เห็นชัดๆเลยก็คือ การเป็นแบบอย่างที่ดีของพ่อแม่ผู้ปกครองหรือบุคคลใกล้ชิดค่ะ ไม่รวมถึงแต่คนในครอบครัวนะคะ บุคคลที่เด็กต้องปฏิสัมพันธ์ด้วย อาจจะเป็นคุณครู คุณปู่คุณย่าคุณน้าคุณตาคุณยายคนข้างบ้าน ทุกๆคนเลยเด็กเรียนรู้จากพฤติกรรมของคนเหล่านั้นนะคะ ดังนั้นทุกคนควรเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กค่ะ ทางด้านของการพูด การกระทำความคิดทุกๆอย่างล้วนส่งผลต่อการเรียนรู้ของเด็กทั้งสิ้นนะคะ และปัจจัยข้อที่2ค่ะ นั่นก็คือตัวเด็ก เด็กบางคนเนี่ย อาจจะเป็นเด็กขี้อาย ไม่กล้า ไม่ชอบใช้ความรุนแรง กลัว แต่เด็กบางคนไม่ใช่ค่ะ เด็กบางคนกล้าได้กล้าเสีย ชอบเล่นแรงๆ ชอบใช้ความรุนแรง ซึ่ง ตรงนี้จะเชื่อมโยงไปถึงพื้นอารมณ์ที่ครูตุ๊กได้เคยพูดไว้นะคะ ว่าเด็กแต่ละคนมีพื้นอารมณ์แตกต่างกัน ดังนั้น คุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูเนี่ยก็ควรจะตอบสนองต่อเด็กแต่ละรายบุคคลเนี่ย ให้เหมาะสม ถ้าเด็กบางคนที่มีความรุนแรงมีพื้นอารมณ์ที่เป็นเด็กเลี้ยงยากชอบใช้ความรุนแรงตอบสนองแบบรุนแรงทุกอย่างเล่นรุนแรงคุณครูหรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะต้องหาวิธีการที่จะให้เด็กตอบสนองต่อสิ่งต่างๆเนี่ย ได้เบาลงไม่ใช้ความรุนแรงอาจจะใช้การชมอาจจะใช้การแสดงพฤติกรรมที่ดีๆดีๆให้เด็กดูนะคะ 3.4.1 คำถามพฤติกรรมของเด็กๆ